สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ทีมของเราเดินทางกลับจากน่านอย่างปลอดภัยนะครับ ภารกิจที่นั่นผ่านไปโดยพระคุณของพระเจ้า พวกเราได้มีส่วนในการนำพระวจนะ เพลงแห่งการนมัสการ เพื่อการฟื้นหัวใจ ให้กำลังใจพี่น้องที่นั่น ที่จะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อต่อไปนะครับ เช้านี้ผมเองกำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อรับใช้พระเจ้าในงานของวันโฮปนะครับ พระธรรมฟีลิปปีบทที่1ข้อ6 ข้าพเจ้าแน่ใจอย่างนี้ว่า พระองค์ผู้ทรงเริ่มต้นการดีไว้ในพวกท่าน จะทรงทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับ ผมเองยังมีความกังวลในงานที่ได้รับมอบหมายสำหรับวันโฮปนะครับ ผมเคยแบ่งปันกับพวกเราว่าในความไม่มั่นใจ คนรับใช้ของอับราฮัมขอหมายสำคัญ เพื่อจะยืนยันว่าสิ่งที่จะพบเจอเป็นสิ่งที่พระเจ้านำมา พี่น้องครับ งานรับใช้สำหรับวันโฮปก็เป็นงานหนึ่งที่ผมยังไม่แน่ใจว่าพระเจ้าส่งมาให้ผมรับผิดชอบ จึงขอหมายสำคัญเช่นกันนะครับ สรุปว่าพระเจ้าตอบผมว่าใช่ สิ่งที่ผมต้องทำก็คือ คอยฟังและตามการทรงนำของพระเจ้าแบบติดๆเพื่อจะไม่หลงทางนะครับ เช้าวันนี้ถ้อยคำที่มาถึงก็เป็นกำลังใจจากพระเจ้าว่า สิ่งที่พระเจ้าเริ่มนั้นสำเร็จแน่ๆ พี่น้องครับสำหรับพวกเราให้เราขอจากพระเจ้าเพื่อเราจะแน่ใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำ กำลังลุยไปเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าและพระเจ้าเป็นผู้เริ่มต้น พี่น้องครับ ถ้าพระเจ้าเริ่มต้นทุกอย่างสำเร็จแน่ๆนะครับ ในพระธรรมฟีลิปปีบทที่1ข้อ10และ11 เพื่อท่านทั้งหลายจะสังเกตเห็นได้ว่าสิ่งใดประเสริฐที่สุด เพื่อท่านจะได้เป็นคนบริสุทธิ์ เป็นคนที่ไม่มีที่ติได้ในวันแห่งพระคริสต์ และเป็นคนที่เต็มบริบูรณ์ด้วยผลของความชอบธรรม ซึ่งเกิดขึ้นโดยทางพระเยซูคริสต์ เพื่อถวายเกียรติและการยกย่องแด่พระเจ้า สำหรับพระธรรมฟีลิปปีแล้ว อาจารย์เปาโลอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่นั่นว่า ขอให้ความรักจะมีมากขึ้นพร้อมๆกับความรู้ พี่น้องครับ ขอให้เราอธิษฐานแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อเราจะเป็นคนที่สำเร็จตามความต้องการตามแบบของพระเจ้าพระบิดานะครับ คือเราจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระเจ้าโดยที่ไม่มีทิฏฐินะครับ เพื่อเราจะมีชีวิตที่เกิดผลดี โดยติดสนิทอยู่ในพระเยซูและถ้อยคำของพระองค์นะครับ สุดท้ายนะครับ ให้เรามีชีวิตและความประพฤติ ให้พระเจ้าได้รับพระเกียรติอยู่เสมอนะครับ พี่น้องครับ ให้พระเจ้าเป็นผู้เริ่มต้นทุกเรื่องในชีวิต ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ ทุกอย่างสำเร็จดีแน่นะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ที่เต็มด้วยความรักและความเมตตา พระองค์เจ้าค่ะ ขอทรงโปรดเมตตาที่เราอยากจะเรียนรู้จักพระองค์มากขึ้น และเมื่อเราเริ่มรู้จักพระองค์มากขึ้น ขอพระเจ้าเมตตาที่สิ่งนั้นจะไม่ทำให้เราลำพอง แต่ขอพระเจ้าเมตตาที่ความรักของพระองค์จะเติบโตขึ้นไปพร้อมกับความรู้ที่เรามีถึงพระองค์ ขอใส่ความรักของพระองค์ในชีวิตของเรา ที่เราจะรักผู้คนและเพื่อเราจะรู้ว่าอะไรเป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราพระองค์เจ้าค่ะ วันนี้พระเยซูทรงเปลี่ยนแปลงให้เราเป็นคนที่บริสุทธิ์จำเพาะพระพักตร์ของพระองค์แล้ว ขอพระเจ้าเมตตาที่จะรักษาสภาพนั้นไว้ ขอพระวิญญาณของพระองค์ใช้กำลังเรา ที่เราจะดำเนินชีวิตของเราเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ ขอทรงโปรดเมตตาวันเวลาของเราที่กำลังเดินไป เรารู้ว่าถ้าพระเจ้าเริ่มต้นทุกอย่างในชีวิตเรา ทุกอย่างจะสำเร็จดีแน่ ขอทรงโปรดนำด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ